Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือที่เกี่ยวกับ Animal นะคะ เราจะไปดูกันค่ะว่า ห้า เล่มที่พิงจะแนะนำวันนี้จะมีเล่มอะไรกันบ้าง แต่ก่อนไปดู ห้า เล่มนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ เล่มแรกนะคะก็คือเล่มนี้เลยค่ะ เรียนรู้เรื่องสัตว์จากสำนักพิมพ์ Think Beyond ค่ะ เป็นหนังสือสองภาษาไทยกับอังกฤษนะคะ เล่มนี้เนี่ยเหมาะสำหรับตั้งแต่เด็กสองขวบขึ้นไปเลยค่ะ ภาพสัตว์เขาจะใช้เป็นภาพจริงนะคะ อย่างเช่นตัวลิงบาบู นกอินทรีหัวขาว ค้างคาว ตัว badger น่ารักมากเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ และก็ตัว bearded dragon นะคะ หรือมังกรเคราค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Bee Bison Black Panther Blue Jay Blue Jay น่ารักมากเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ Blue Tank แล้วก็ Bobcat ค่ะ เล่มนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเองค่ะ มีสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว A ถึงตัว Z เลยค่ะ เล่มที่สองนะคะก็คือเล่มนี้ค่ะ นักสำรวจน้อย เล่มนี้อาจจะหายากสักหน่อยนะคะ แต่ว่าพิงก็ยังเห็นในร้านหนังสือนะตามร้านนายอินอยู่ คุณพ่อคุณแม่ลองดูนะคะ พิงมีทำคลิปละเอียดที่เปิดแผ่นเปิดไว้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพิงจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างคลิปค่ะ ก็จะแบ่งสัตว์เป็นสัตว์เลี้ยง ในฟาร์ม ในป่า อาร์กติกเย็นเจี๊ยบ ทะเลทราย ทุ่งหญ้าและที่ราบ ชายฝั่งและมหาสมุทร และหน้าสุดท้ายจะเป็นสัตว์ป่าที่เราต้องดูแลพร้อมแผ่นเปิดทุกหน้าเลยค่ะ ราคาหลังปกอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ เล่มที่สามนะคะก็คือเล่มนี้เลยค่ะ one thousand Strange but True Animal Facts เล่มนี้นะคะพิงได้มาจาก Big Bad Wolf ค่ะ แต่ว่าอันนี้จำราคาไม่ได้แล้วนะคะ สติกเกอร์ราคาหายไปแล้ว เล่มนี้ดียังไงนะคะ เขาจะแบ่งเป็น หก หมวดใหญ่นะคะ คือสัตว์บก สัตว์น้ำ แมลง นก สัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ เขาจะใช้ภาพจริงทุกอันเลยนะคะ แล้วก็มีความจริงหลายๆอย่างที่มันแปลกจริงๆ และผู้ใหญ่ก็ยังไม่รู้เลยค่ะ อย่างเช่นเรื่องของเอลฟ์นะคะ ที่เป็นลิงขนาดใหญ่ เป็นสปีชีส์เดียวกับมนุษย์ค่ะ อย่างเจ้าชะนีก็สามารถที่จะร้องเพลงได้ด้วยนะ ชิมแปนซีเนี่ยเป็นเอลฟ์ที่ไม่มีหางนะคะ ที่เป็นสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดเลยค่ะ แล้วก็กอริลลาก็อาศัยอยู่ในภูเขาสูง อย่างเช่นตัว เอ่อ ที่ Central Africa นะคะ ตัวกอริลลาเนี่ยก็จะมีขนที่หนาที่เรียกว่า extra thick fur เลย เพื่อให้ความอบอุ่นค่ะ โดยกอริลลาเนี่ยหนักได้มากถึง สองร้อย กิโลกรัมนะคะ หนักมากกว่ามนุษย์โตเต็มวัย สองถึงสาม เท่าเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่หนักเท่าไหร่กันคะ
เจ็ด ความจริงเกี่ยวกับแมว ตาของแมวสามารถมองเห็นได้ในเวลากลางคืนดีกว่าสายตามนุษย์ถึง หก เท่า และชาวอียิปต์โบราณ เลี้ยงแมวเป็นสัตว์เลี้ยงมาตั้งแต่ สี่พัน ปีก่อน และตอนนี้นะคะก็มีสายพันธุ์แมวมากถึง ห้าสิบห้า สายพันธุ์เลย ชีตาเป็นสัตว์บกที่มีความเร็วมากที่สุด มันสามารถทำความเร็วสูงถึง ห้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายในเวลา สาม วินาที นั่นเร็วเท่ากับฟอร์มูล่าวันเลยนะคะ
เล่มต่อมานะคะก็คือเล่มนี้ค่ะ Factivity Travel Through the Amazing World Wild Animal ชื่อยาวมากๆเลยนะคะ อันนี้ขออนุญาตอ่าน เล่มนี้เขาจะใช้เป็นภาพวาดค่ะ มีคอนเทนต์มากมายหลายอันตามสารบัญนี้เลยนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นตามสถานที่ค่ะ จะแบ่งสัตว์นะคะ เป็นตามพื้นที่ต่างๆ เช่น Tropical Rainforest Grassland Desert River and Lake ค่ะ Sea and Ocean Tundra ตอนนั้นพิงซื้อจากงาน Big Bad Wolf นะคะ ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ อันนี้แนะนำมากๆค่ะ ไม่แพงแล้วก็ภาพที่วาดเนี่ยสวยมากๆค่ะ
ในทุกหน้านะคะจะมี Animal Fact File ที่เป็น box สี่เหลี่ยมๆอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาจะบอก Animal Group อย่างฮิปโปจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีความยาว สี่ เมตร ถิ่นที่อยู่อยู่ที่แม่น้ำหรือทะเลสาบ อยู่ในทวีปเซ็นทรัลหรือ Southern Africa อาหารหลักก็คือหญ้าหรือว่าพืชน้ำ มันใกล้สูญพันธุ์ไหม ใช่ค่ะ มันใกล้สูญพันธุ์และมันก็เป็นสัตว์กินพืช มีความจริงเกี่ยวกับฮิปโปอย่างเช่น ฮิปโปเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามรองจากช้างและแรดค่ะ แล้วก็ฟันหน้าของฮิปโปเนี่ยมีเอาไว้เพื่อต่อสู้กันค่ะ หน้าต่อมานะคะเป็นตัวอย่างของจระเข้แม่น้ำไนล์ค่ะ มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานมีความยาว หนึ่งจุดแปด เมตร ถิ่นที่อยู่ก็คือแม่น้ำทะเลสาบและหนองน้ำ อาศัยอยู่ทวีปแอฟริกานะคะ อาหารหลักก็คือสัตว์ทุกชนิดปลาหรือว่าม้าลาย ใกล้สูญพันธุ์ไหม ยังไม่ใกล้สูญพันธุ์ค่ะ ส่วนหน้านี้ก็มีทำกิจกรรมประดิษฐ์จระเข้จากไม้หนีบผ้าด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย
เล่มสุดท้ายนะคะ one hundred Facts Animal แค่ภาพหน้าปกก็สวยแล้วใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ โดยเขาจะไม่ได้แบ่งหมวดหมู่ชัดเจนนะคะ อย่างเช่นหน้าที่พิงชอบจะเป็นเรื่องของ Egg and Baby นะคะ อย่างเช่นเรื่องของการสืบพันธุ์เนี่ย สัตว์บางชนิดเนี่ยสามารถที่จะแบ่งตัวเองได้หรือเรียกว่า reproduction นะคะ อย่างเช่นตัว Sea Anemone ค่ะ สามารถที่จะแบ่งตัวออกเป็นสองตัวได้ หรือว่าเรื่องราวของคุณพ่อม้าน้ำค่ะ ที่จะมีถุงหน้าท้องอยู่นั่นเองนะคะ จะมีเรื่องของ เอทสิ่งที่อยู่ในไข่นะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในไข่บ้าง ไข่ฟักตัวอย่างไร ก็จะมี egg tooth นะคะ หรือว่าฟันที่ใช้เจาะเปลือกไข่ หรือว่าภาพนี้ก็จะเห็นลูกช้างค่ะ อยู่ในท้องของแม่ช้าง หรือว่าภาพเล็กๆอันนี้ค่ะ เป็นตัว Tiny Red Kangaroo หรือว่าลูกจิงโจ้ที่อยู่ในกระเป๋าหน้าท้องของคุณแม่นั่นเองค่ะ นี้ราคาก็จำ จำไม่ผิดไม่เกิน สองร้อย บาทค่ะ เป็น เป็นปกอ่อน แล้วก็ภาพสีสวยชัดทุกหน้าค่ะ ค่ะ ก็เป็น ห้า เล่มนะคะ สำหรับ Animal books ที่นำมาแนะนำในวันนี้ค่ะ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยพิงจะขอแนะนำเป็น Sea Animal books นะคะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะ หรือว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีหนังสือที่เกี่ยวกับ Animal books เล่มไหน อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ